นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย โถเอ้ย และแบบนี้จะรู้ไหมเนี่ยว่าไอ้ลุงนั้นมันชื่ออะไร มีอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น เราติดอยู่ในลูปเวลานะสิ อะไรนะ หมายความว่ายังไง ถ้าแก้วนี้มันเดินครบรอบ ทุกอย่างมันจะกลับไปที่เดิม ไม่เห็นจะเข้าใจเลย นี่กูต้องมาอธิบายมึงกี่รอบวันเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าไอ้ลุงนั้นชื่ออะไร เราจะติดอยู่แบบนี้ตลอดกาล ลุงไหน ลุงที่เล่นเกมกระดานพิศวงกับเราไง อ๋อ ลุงคนนั้นเมื่อวานกูเพิ่งเจอเอง เขาบอกว่ารู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร กูตอบไปว่าไม่รู้ เขาเลยให้กระดาษที่เขียนชื่อเขามาให้กู แต่กูอ่านไม่ออก เอ้า มึงรู้ได้ไงเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าเราติดอยู่ในลูปเวลา มึงพูดแบบนี้มาห้าครั้งแล้ว จริงเหรอเนี่ย ไม่เห็นจำได้เลย มันมีแค่กูคนเดียวที่จำได้ เพราะงั้นมึงบอกกูมา ในกระดาษแผ่นนั้น มึงเห็นคำว่าอะไรบ้าง ก็กูบอกแล้วไง ว่ากูอ่านไม่ออก มันไม่ใช่ภาษาด้วยซ้ำ ไม่ใช่ภาษางั้นเหรอ คือยังไงอะ ก็ตัวหนังสือที่ลุงให้กูอ่านอะมันเหมือนสัญลักษณ์มากกว่า สัญลักษณ์งั้นเหรอ มันเป็นแบบไหน มึงจำได้ไหม โห กูจะนึกออกไหมเนี่ย เร็วๆ กูขี้เกียจอธิบายมึงอีกรอบ เออ เท่าที่จำได้ ตัวแรกมันจะเหมือนสามง่ามที่กลับหัว สามง่ามกลับหัว แบบนี้หรือเปล่า คล้ายๆแบบนี้แหละ แต่หางไม่ได้ยาวขนาดนั้น งั้นแบบนี้ ใช่ๆ แบบนี้แหละ แล้วตัวต่อมาล่ะ มันเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็มีขีดสองขีด แบบนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขีดอันนึงจะอยู่ตรงกลาง แล้วขีดอีกอันนึงจะอยู่ทางขวา แบบนี้ใช่ไหม น่าจะใช่ แล้วนี่ถ้าแก้วนกลับมาที่เดิม กูจะจำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ใช่ เพราะทุกครั้งที่จะย้อนกลับไป กูจะด่ามึงตลอด ว่าไงนะ สมศักดิ์ ไอ้ควาย นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย เรากำลังเล่นเกมลูปเวลากันอยู่ เล่นยังไงเหรอ ฟังดูน่าสนุกจัง เมื่อวานมึงเจอลุงที่เล่นเกมกระดานพิศวงด้วยใช่ไหม มึงรู้ได้ไงเนี่ย เขาบอกกูว่า รู้ไหมว่าเขาชื่อว่าอะไร กูบอกไปว่าไม่รู้ พอพอไม่ต้องเล่าแล้ว แล้วเขาก็ให้แผ่นกระดาษกับมึง เฮ้ย เมื่อวานมึงสะกดรอยตามกูปะเนี่ย มึงจำได้ไหมว่านอกจากสองสัญลักษณ์นี้ มันมีสัญลักษณ์อะไรอีก อ๋อ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ แล้วถามทำไมเหรอ เออนะ เดี๋ยวกูอธิบายให้มึงฟัง สัญลักษณ์ต่อจากไอตัวนี้ เหมือนรูป สี่สิบห้า องศา ฮะ ยังไงนะ ก็สัญลักษณ์ สี่สิบห้า องศาแบบในวิชาคณิตไง แบบนี้เหรอ เออ ใช่ ตอนเห็นแผ่นกระดาษครั้งแรก กูก็ว่ามันแปลกๆ มันเหมือนสูตรคณิตศาสตร์ เพราะอันสุดท้ายมันมีสัญลักษณ์เหมือนรูป square root ด้วย แบบนี้สินะ เออ ใช่ แบบนี้แหละที่เห็นเมื่อวาน แล้วมันต้องอ่านยังไงวะเนี่ย สามง่าม มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า แล้ว สี่สิบห้า องศานี่คืออะไรวะ ลุงคนนั้นเขาได้บอกอะไรเพิ่มอีกไหมอ่ะ ไม่ได้บอกอะไร เขาหายตัวไปเลย จะหมดเวลาอีกแล้ว สมศักดิ์ กูขอพูดอะไรกับมึงสักคำนะ ไอ้ควาย นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย เรากำลังเล่นเกมถอดรหัสกันอยู่ เอ๊ะ เหมือนเคยเห็นคำนี้ที่ไหนนะ อ๋อ นึกออกแล้ว เมื่อวานกูเจอลุง พอพอพอไม่ต้องเล่า กูรู้หมดแล้ว เอ้า กูเล่าให้มึงฟังไปแล้วเหรอ จะสิบรอบแล้ว จริงดิ จำไม่เห็นได้เลย มันจะต้องมีวิธีอ่านสิ สามง่ามอาจจะหมายถึงโปไซดอน หรือไม่ก็ซ่อม ซ่อม ภาษาอังกฤษเรียกว่า frog frog ก็คือกบ ไม่น่าใช่ แล้วไอ้ขีดสองขีดนี่มันคืออะไรนะ ไม่เห็นจะรู้จักเลย หรือว่าจะต้องเอา สี่สิบห้า องศามาถอดรูท มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย มีหวังได้ติดอยู่แบบนี้ตลอดกาลแน่เลย อยู่ๆมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย ทำไมต้องมานั่งแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากขนาดนี้ ทำไมไม่เอาโจทย์ง่ายๆ เราเป็นแค่เด็กประถมเองนะ จริงด้วย เรายังเป็นแค่เด็กประถมอยู่นี่นา ไอ้ลุงนั่นไม่น่าให้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากๆมาให้เราทำ บางทีนี่อาจจะไม่ใช่ square root และนี่ก็อาจจะไม่ใช่ สี่สิบห้า องศา แล้วมันคืออะไร กูรู้แล้วว่าไอ้คำนี้มันอ่านยังไง อ่านยังไงเหรอ มันมีวิธีอ่านที่ง่ายมากๆ ตอนที่ลุงเขายื่นกระดาษให้มึง เขายื่นแนวนอนหรือแนวตั้ง เออ ก็แนวนอนแบบนี้แหละ นั่นแหละ คือเหตุผลที่มึงอ่านไม่ออก เฮ้อ แล้วมันต้องอ่านยังไงอะ ถ้าจับกระดาษแผ่นนี้อ่านเป็นแนวตั้ง เราจะได้ตัวอักษรภาษาอังกฤษห้าตัว L A T T E ลาเต้ ชื่อของลุงคนนั้นคือลาเต้ เก่งมากเจ้าหนู ที่สามารถหลุดออกจากผีแห่งลูปเวลาได้ งั้นเอาไว้ครั้งหน้า ลุงจะหาผีแปลกๆมาให้เล่นด้วยอีก อย่าลืมรีบทำเกมกระดานอันใหม่ด้วยนะลุง หู นี่กูอยู่ในลูปเวลาผีเป็นสิบรอบเลยเหรอเนี่ย พอผีออกจากแก้วแล้ว ความทรงจำทั้งหมดก็กลับมาเลย เอา นี่ความทรงจำมึงกลับมาด้วยเหรอเนี่ย แล้วกูจำได้ทุกเรื่อง ทุกคน เอามือมาวางไว้บนแก้วใบนี้ ของแบบนี้มันจะช่วยหาตัวเพื่อนของเธอได้อย่างนั้นเหรอ ก็เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนี่ ก็ได้ก็ได้ แล้วทำยังไงต่อ ขอเชิญดวงวิญญาณที่อยู่ในที่นี้ เข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยเถิด นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่หมายความว่าดวงวิญญาณได้เข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้แล้ว ผมขอถามว่าเพื่อนของผมที่โดนปีศาจจับตัวไป ตอนนี้ยังปลอดภัยดีไหมครับ ค่อยโล่งอกหน่อย ไอ้สมศักดิ์ยังไม่ตาย งั้นฉันขอถามบ้าง ฉันปิกนิกเลสจากขบวนการปิกนิกเรนเจอร์ ขอถามว่าเด็กผู้ชายที่ถูกปีศาจจับตัวไป ตอนนี้อยู่ที่ไหน เหมือนว่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะ ดีเลย งั้นจะไปเดี๋ยวนี้แหละ พวกนายรออยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสีแดง ใจเย็นๆก่อน ไม่ถามข้อมูลอื่นก่อนงั้นเหรอ แค่รู้ว่าเด็กอยู่ที่ไหน ก็พอแล้ว ฉันไปก่อนละ โห ชุดแปลงร่างนั่นน่าจะเจ๋งมากเลย ผีเข้าสิงไม่ได้ด้วย เพราะปกติถ้าชักมือออกไปก่อนจบพิธีแบบนั้น ยังไงยังไงก็ต้องโดนผีเข้าสิง ผีจะมาเข้าได้ยังไง ขนาดกระสุนยังยิงไม่เข้าเลย แล้วระหว่างนี้มีคำถามอื่นอยากจะถามกันอีกไหม จะว่าไปก็มีคำถามคาใจฉันอยู่ สมมุติว่าถ้าสีแดงตายขึ้นมา สีไหนจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนล่ะ นี่เหลือง ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ เอาก็ฉันอยากรู้นี่ชมพู ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน งั้นถ้าสมมุติว่าพี่แดงเกิดตายขึ้นมา ใครจะได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าปิกนิกเรนเจอร์คนใหม่ เอ๋ แบบนี้มันคือสีไหนกันแน่ หรือว่าพวกเราสองคนจะได้เป็นหัวหน้าร่วมกัน งั้นฉันขอแปลงร่างคนแรก ส่วนฉันขอเป็นคนเอ่ยชื่อท่าไม้ตายแล้วกัน นี่พวกนายพูดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แดงยังไม่ตายซะหน่อย แต่ถ้าสมมุติแดงตายขึ้นมา ใครจะขับหุ่นยนต์ของแดงล่ะ ฉันขับหุ่นสองตัวได้ แต่ฉันก็ขับได้เหมือนกัน ถ้าแดงตายขึ้นมา ฉันจะควบสองตำแหน่ง และเรียกตัวเองว่าปิกนิกเรนเจอร์เลดบูฟังดูเท่ไหมล่ะ ไม่ไม่หุ่นรบต้องเป็นของฉัน ของฉันต่างหาก ฉันกลับมาแล้ว ส่วนเด็กปลอดภัยดี ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย เห็นไหมบอกแล้วว่าแดงยังไม่ตาย อ๋อ ฉันก็กะไว้แล้วว่านายต้องไม่เป็นไร ใช่ใช่พวกเรากำลังเป็นห่วงหัวหน้าอย่างนายอยู่เลย ขอบใจมากทุกคนที่เป็นห่วงฉัน กลับฐานทัพกันเถอะ คืนนี้เล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันไหม คืนนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วยอีกคนหนึ่งแล้วนะ อีกแล้วเหรอวะ พวกแปลกๆแบบไดโนเสาร์ไม่เอาแล้วนะ ไม่ไม่นี่เมคา เขาเป็นนักเขียน นักเขียนเหรอ แล้วเขียนอะไรอ่ะ ฉันเขียนนิยายนะ แล้วมันนิยายแนวไหนล่ะ ก็เพราะเหตุผลนี้แหละ ฉันไม่รู้จะเขียนอะไรดี เลยว่าจะมาถามผีถ้วยแก้วเนี่ยแหละ อ๋อ คือจะให้ผีถ้วยแก้วช่วยเขียนนิยายให้ใช่ไหม ได้เลยได้เลย งั้นขอเชิญดวงวิญญาณที่เขียนนิยายเก่งๆ หรือเป็นอดีตบกก็ได้ เข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยเถิด มาแล้วมาแล้ว เอาละอยากถามอะไรถามได้เลย คือคือว่า ถ้าฉันเขียนนิยาย ฉันควรเขียนแนวไหนดี แว่นขยายงั้นเหรอ ต้องเป็นนิยายแนวนักสืบแน่ๆเลย แต่แต่ฉันเขียนเรื่องนักสืบไม่เป็นน่ะ งั้นมีแนวอื่นแนะนำไหม หัวกะโหลก แนวผีๆแน่ๆเลย เรื่องผีๆฉันก็เขียนไม่ได้หรอก ฉันกลัว งั้นมีแนวอื่นแนะนำอีกไหม หัวใจ อันนี้น่าจะหมายถึงแนวโรแมนติก เรื่องแนวโรแมนติกจะเขียนได้ยังไงเล่า ฉันยังไม่เคยมีแฟนเลย มึง ไอ้นั่นก็เขียนไม่ได้ ไอ้นี่ก็เขียนไม่ได้ มึงเขียนเรื่องอะไรได้บ้างเนี่ย คือว่าฉันเขียนเรื่องแนวดราม่าได้อะพวกเรื่องเศร้าๆแบบนั้นน่ะ อ๋อ ก็ดีนี่ แต่เรื่องเศร้าๆ ไม่มีใครอยากอ่านเลยนะสิ งั้นทำไมไม่ลองเขียนแนวแฟนตาซีสดใสดูล่ะ แนวแฟนตาซี ฉันก็เคยจะเขียนนะ เป็นเรื่องของตัวเอกที่เก็บมังกรมาเลี้ยง แต่สุดท้ายมังกรก็ถูกฆ่าตาย ดราม่าจริงด้วย แล้วพวกนิยายกำลังภายในล่ะ เคยเขียนหรือยัง นิยายผ่าตัดภายในเหรอ กำลังภายในโว้ย แล้วถ้าเป็นแนวไซไฟอวกาศล่ะ เขียนได้ไหม แบบอุกกาบาตชนโลกนะเหรอ ดูเหมือนว่าเมคาไม่ว่าจะคิดเรื่องอะไร ก็จะเป็นเรื่องเศร้าๆหมดเลยนะ ฉันมีความฝันอยากเป็นนักเขียนจริงๆนะ แต่ถ้าเขียนเรื่องเศร้าๆต่อไปแบบนี้ คงไม่มีใครอ่านผลงานของฉันแน่ๆ หรือว่าฉันควรทิ้งความฝันนี้ไป นี่นาย ถ้านายมีความฝันแบบนั้นจริงๆ นายไม่ควรละทิ้งมัน บนโลกนี้มีคนเป็นล้านๆคน คนที่เคยอ่านผลงานของนายอาจจะไม่ชอบ แต่ไม่ได้แปลว่า คนทั้งโลกจะไม่ชอบผลงานของนาย ในโลกนี้ยังมีคนที่เหมือนเหมือนนาย อยากอ่านนิยายเหมือนเหมือนนาย แค่โอกาสและโชคยังไม่พาให้มาเจอกัน สักวันจะต้องมีคนชอบผลงานของนายแน่ๆ จริงเหรอสมศักดิ์ งั้นฉันควรพยายามต่อใช่ไหม ใช่ นายมีพรสวรรค์ นายมีความตั้งใจ ขาดแค่โชค นายแค่รักษาสองข้อแรกเอาไว้ เพื่อรอข้อที่สามเท่านั้นเอง เออ ขอบใจนายมากนะสมศักดิ์ ฉันจะพยายามเต็มที่เลย มึงรู้ไหมว่าอะไรดราม่า อะไรเหรอ พรุ่งนี้สอบ หากคุณชอบการ์ตูนของผม โปรดกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่เวลาคลิปใหม่ๆมา คุณจะได้ไม่พลาด